We built these walls of stone, and then they crumble back today. We spin these tales of love out of trust and hope and prayer.
สวัสดีครับ พบกับผมนักกฎหมายเอกนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ work from home นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะได้ยินบ่อยๆนะครับ ในช่วง วิกฤตไวรัสนี้นะครับ ก็เจอเพื่อนถามเพื่อนเรื่องอะไรก็จะบอกว่าตอนนี้ต้อง work from home ละไม่ได้ไปทำงานแล้วนะครับ work from home เนี่ย มันหมายถึงว่าอะไรนะครับ แล้ว นายจ้างเนี่ยยังจ่ายค่าจ้างอยู่ไหมนะครับ หรือว่าเขาทำกันยังไงนะครับ มันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงกับการหยุดกิจการชั่วคราวนะครับ หรือหยุดงานชั่วคราว วันนี้ผมมีคำตอบนะครับ ครับ ที่หลายคนเห็นกันนะครับก็คือ WFH นะครับ ก็คือ work from home เนี่ย ก็คือการให้ทำงานที่บ้านนะครับ ก็คือนายจ้างเนี่ยอาจจะตกลงกับทางลูกจ้างนะครับว่า ไม่อยากให้เดินทางหรือมีความเสี่ยงหรือมีการมารวมตัว รวมกลุ่มกันที่ออฟฟิศเยอะๆนะครับ ก็เลยให้พนักงานเนี่ย เอางานกลับไปทำที่บ้านนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวกออฟฟิศที่เป็นงานเอกสารงานขายงานอะไรต่างๆ ที่ อาจจะโทรขายโทร ติดต่อกับลูกค้าภายนอกได้นะครับ เป็นงานลักษณะ ที่สามารถเอาไปทำที่บ้านได้เนี่ย อันนี้นายจ้างก็จะให้ลูกจ้างกลุ่มนี้เนี่ยเอางานเอาคอมพิวเตอร์เอาอะไรต่างๆเนี่ยกลับไปทำที่บ้านของตนเองนะครับ โดย ในส่วนของการจ่ายค่าจ้างเนี่ย อันนี้ปกตินะครับก็จะต้องจ่ายเต็ม 100% อยู่แล้วนะครับ เว้นแต่นะครับ เว้นแต่นายจ้างกับลูกจ้างเนี่ยตกลงกันเป็นอย่างอื่น อย่างเช่นอาจจะ กลับไปทำงานที่บ้านนะ แต่ นายจ้างก็ขอร้องว่าอาจจะไม่ได้จ่ายเต็ม 100% อาจจะ 95 90 80 อันนี้ก็อยู่ที่ตกลงกัน ถ้าตกลงกันได้ลูกจ้างยินยอมก็ทำได้นะครับ แต่ถ้าลูกจ้างเนี่ยไม่ยินยอม อันนี้นายจ้าง ไม่สามารถลดค่าจ้างหรือว่าเงินเดือนลงได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นการ ขัดต่อกฎหมายแรงงานนะครับ เพราะเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างนะครับ แล้วการหยุดกิจการชั่วคราวล่ะ หรือการหยุดงานชั่วคราวเนี่ย มันเหมือนกับ work from home ไหมนะครับ อันนี้ตอบได้เลยว่าไม่เหมือนนะครับ แล้วก็ คนละกรณีกันเลยนะครับ การหยุดกิจการชั่วคราวหรือหยุดงานชั่วคราวเนี่ย เกิดจากที่นายจ้างเนี่ยนะครับ ประสบภาวะปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเศรษฐกิจหรือ วิกฤตช่วงไวรัสนี้นะครับ แต่ไม่ใช่ เกิดขึ้นเพราะเหตุสุดวิสัยถึงขนาดที่ต้องหยุดงานได้เลยตามกฎหมายนะครับ แต่อันนี้ได้รับผลกระทบนะครับ โดยตรงทำให้ กระบวนการผลิตหรือว่าลูกค้าผู้ใช้บริการเนี่ยน้อยลงมากนะครับ กระทบกับการประกอบกิจการ เป็นส่วนใหญ่นะครับ นายจ้างก็เลยหาทางออกโดยการขอหยุดกิจการชั่วคราวนะครับ หยุดกิจการชั่วคราวนี้ก็ต้องทำภายใต้ของกฎหมายแรงงานนะครับ ก็คือมาตรา 75 นะครับ ก็คือต้องจ่ายค่าจ้างอย่างน้อย 75% นะครับ ของค่าจ้างที่ลูกจ้างได้รับปกติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ต้องแจ้งพนักงานแล้วก็แจ้งพนักงานตรวจแรงงานตามกฎหมายด้วยนะครับ ล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 3 วันทำการนะครับ โดยต้องแจ้งเป็นหนังสือด้วยนะครับ แจ้งปากเปล่าอันนี้ก็ไม่ได้ แล้วประเด็นต่อมานะครับ ลูกจ้างที่ ขาดรายได้นะครับ ไม่ว่าจาก work from home ที่ไปตกลงกับนายจ้างให้ลดค่าจ้างลงบางส่วน หรือว่า ลูกจ้างที่ถูกนายจ้าง สั่งหยุดกิจการชั่วคราวต้องนอนอยู่บ้านนะครับ แล้วก็จ่ายค่าจ้างเนี่ย ไม่น้อยกว่า 75% นะครับ ตรงนี้ลูกจ้าง ในส่วนชดเชยที่ขาดรายได้เนี่ยยังสามารถ หรือสามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนขอเงินชดเชยจากประกันสังคมได้ไหมนะครับ อันนี้ตอบเลยว่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าประกันสังคมเนี่ยในตอนนี้ชดเชยแค่กรณี เงินทดแทนกรณีว่างงาน นะครับ กรณีที่ลาออกถูกเลิกจ้างหรือว่า ต้องหยุดงานเพราะเหตุสุดวิสัยเหตุจำเป็นนะครับ ตามกฎหมายเท่านั้นนะครับ กรณี ถูก สั่งปิดหรือไปตกลง work from home กันเนี่ย อันนี้ยังไม่อยู่ในข่ายที่จะขอเงินทดแทนได้นะครับ อีกคำถามที่น่าสนใจนะครับ ก็คือขณะที่ลูกจ้างเนี่ย work from home อยู่ที่บ้าน หรือว่า ถูกนายจ้างเนี่ยสั่งหยุดกิจการชั่วคราวเนี่ยครับ ลูกจ้างยังจะสามารถไปประกอบกิจการหรือว่ารับจ้างเป็นลูกจ้างของ คนอื่นได้ไหมนะครับ ถือว่า ผิดสัญญาจ้างกับนายจ้างเดิมหรือเปล่านะครับ หรือว่าทำผิดกฎระเบียบของบริษัทไหมนะครับ กรณีแรกเลย กรณี work from home นะครับ work from home นี้ยังสภาพการเป็นนายจ้างลูกจ้างกันยังเต็ม 100% นะครับ ก็คือลูกจ้างเนี่ยก็ยังต้องทำงานให้กับนายจ้างเต็มระยะเวลา การทำงานปกติอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าย้ายสถานที่การทำงานเนี่ยไปทำที่บ้านของพนักงานเองเท่านั้นนะครับ เว้นแต่มีการไปตกลงกันอย่างอื่นนะครับ ว่าทำงาน เวลานี้ถึงเวลานี้พอ อันนี้ก็แล้วแต่กรณีนะครับ แต่โดยพื้นฐานเนี่ยก็คือต้องทำงาน 8 ชั่วโมง ตามระยะเวลาที่นายจ้างทำงาน ปกติอยู่แล้วนะครับ อันนี้ถ้าไม่ได้มีการตกลงกันพิเศษอะไรเนี่ย ก็ต้องยึดเวลาตามเดิมนะครับ ดังนั้นเนี่ยลูกจ้างนะครับ จึงไม่สามารถที่จะไปทำงานหรือไปรับจ้างอย่างอื่นในช่วงเวลาที่ต้องทำงานให้กับนายจ้างได้นะครับ ถ้าลูกจ้างไปทำเนี่ย ก็อาจจะมีความผิดนะครับ ก็คือเป็นการละทิ้งหน้าที่หรือว่า ทุจริตต่อนายจ้างนะครับ อันนี้นายจ้าง หากนายจ้างพบเนี่ยก็สามารถ ดำเนินการเอาผิดทางวินัยหรือตามระเบียบข้อบังคับการทำงานได้นะครับ ซึ่งสามารถเลิกจ้างได้เลยนะครับ ซึ่ง ลูกจ้างก็ต้องไม่ทำผิดนะครับ เพราะในช่วงเวลานี้นะครับ การหางานใหม่เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ แล้วก็นายจ้าง บางรายเนี่ยก็ อาจจะเอาเป็นเหตุนะครับ ในการที่จะเอามาเลิกจ้างลูกจ้างนะครับ เพราะว่า อาจจะแบกภาระไม่ไหว ก็ต้องลดจำนวนลูกจ้างอยู่แล้ว ก็ยิ่งสบโอกาส ที่จะเอามาเป็นข้อ ได้เปรียบนะครับ เลิกจ้างลูกจ้างไปเลยก็มีนะครับ อันนี้ต้องระวัง แล้ว การหยุดกิจการชั่วคราวล่ะ ลูกจ้างที่ถูกนายจ้างสั่งหยุดกิจการชั่วคราวเนี่ยยังสามารถที่จะ ไปทำกิจการหรือประกอบการงานรับจ้างคนอื่นได้ไหมนะครับ ระหว่างที่ถูกสั่งหยุดชั่วคราวนี้นะครับ เรื่องนี้นะครับก็เคยมีการ ฟ้องร้องกันนะครับ ถึงศาลฎีกาเลยนะครับ เกี่ยวกับประเด็นนี้ ว่า ระหว่างพักงานระหว่าง หยุดกิจการชั่วคราวเนี่ยลูกจ้างต้องพักอยู่บ้าน ลูกจ้างสามารถไปทำงานอย่างอื่น รับจ้างคนอื่นได้ไหมนะครับ ถือว่าเป็นการเอาเปรียบนายจ้างเดิมหรือเปล่า หรือว่า เป็นการรับ รายได้หลายทาง 2 ทาง 3 ทางหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นลูกจ้างอาจจะไปขับแก๊ปส่งอาหาร หรือว่าขับวินมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างนี้นะครับ ทำได้ไหมนะครับ ก็มีฎีกาตัดสินมาแล้วนะครับ เรื่องนี้ก็มีการฟ้องร้องถึงศาลฎีกาเลยนะครับ โดยนายจ้างเนี่ยไปเลิกจ้างลูกจ้างนะครับ ฟ้องว่าลูกจ้างเนี่ย ละทิ้งหน้าที่นะครับ แล้วก็ เป็นการเอาเปรียบนายจ้างนะครับ ได้รับค่าจ้างเนี่ย2ทาง นะครับ จึง เลิกจ้างลูกจ้างนะครับ แล้วก็ไม่จ่ายค่าชดเชย อันนี้ทำให้ ลูกจ้างเนี่ยก็ต้องไปฟ้อง นายจ้างนะครับ เรียกค่าชดเชย ตามกฎหมายนะครับ ซึ่งศาลฎีกาก็ตัดสินมาแล้วนะครับ ตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 7675/2548 นะครับ ศาลฎีกา บอกว่าในเมื่อมาตรา 75 นะครับ แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานเนี่ย ไม่ได้บัญญัติห้ามไม่ให้ลูกจ้างเนี่ยไปทำงานกับบุคคลอื่นนะครับ จึงสามารถที่จะ ไปทำงานให้กับบุคคลอื่นได้นะครับ แม้ว่า จะมีสถานะเป็นนายจ้างลูกจ้างกันอยู่แต่ระหว่างการ หยุดงานชั่วคราวเนี่ยนะครับนายจ้างก็ไม่ได้มีงานให้กับลูกจ้างทำงานอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยลูกจ้างจะไปทำงานในช่วงเวลาเนี้ยก็ไม่ได้มีความผิดอะไรนะครับ นาย จึงตัดสินให้นายจ้างเนี่ยเป็นฝ่ายแพ้คดีนะครับที่ไปเลิกจ้างลูกจ้างนะครับแล้วก็ต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับ ลูกจ้างด้วยนะครับ ในช่วงวิกฤตอย่างนี้นะครับนายจ้างลูกจ้างเนี่ยก็ต้อง ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับเห็นใจกันทั้งสองฝ่าย ที่จะ พยุงแล้วก็ช่วยเหลือกันนะครับที่จะฝ่าฟันวิกฤตไวรัสในขณะนี้นะครับคือไม่งั้นเนี่ย ถ้า นายจ้างอยู่ไม่ได้ลูกจ้างก็อยู่ไม่ได้นะครับหรือว่า ถ้าไม่มีลูกจ้างนายจ้างก็อยู่ไม่ได้นะครับ อยากให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเห็นใจกันนะครับแล้วก็ช่วยเหลือกันเท่าที่จะช่วยได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะครับการกดไลค์กดแชร์ ต่างๆนะครับแล้วพบกับผม นักกฎหมายเอกนะครับกับสาระดีๆเกี่ยวกับกฎหมายกันใหม่ ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ